ทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูอะไรครับ
นี่
อ่าครูนิติภูมินะครับก่อนอื่นนะเรามาทำการเตรียมความพร้อมก่อนด้วยการทำอะไรอยู่บนจอทำอะไรครับ ร้องเพลงพร้อมหรือยัง เอ๊ะเพลงนี้เพลงอะไรเอ่ยเนี่ยชื่อเพลงอะไรครับ ทำนองเพลงอะไรครับ รู้จักไหมเอ่ยรู้จักไหม อ่ารู้จักเป็นเพลงยอดฮิตที่ผ่านมาใช่ไหมครับอ่ะแล้วทำคำร้องใครแต่งใครแต่ง อ่าครูนิติภูมิแต่งนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ music มาทุกคนยืนครับยืนเดี๋ยวนี้เราเต้นด้วยนะครับ ไปเลย อ่ะยกย้ายต่ายไว้ได้ต่ายต่ายไว้เลย อ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ปรบมือได้ปรบมือได้
ลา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 มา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 เรียนภาษาไทยลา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 มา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 เรียนภาษาไทยซุปเปอร์ไวกันชาซุปเปอร์ไวกันชา เราจริงจังตั้งใจกันทุกทุกคนซุปเปอร์ไวกันชาซุปเปอร์ไวกันชา เราจริงจังตั้งใจกันทุกทุกคน
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวเองกันนะครับ นิกครับนิกครับครูชื่อนิกมาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
บุญค่ะ บุญค่ะหนูชื่อบุญมากับรักแล้วก็มากับมุก
มองกล้องไปแล้ว
รักครับรักครับผมชื่อรักมากับมุกแล้วก็มากับบุญ
อ่ะลาลาลา
ลาลาลาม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 าเรียนภาษาไทยลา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 มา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 เรียนภาษาไทยซุปเปอร์ไวกันชาซุปเปอร์ไวกันชาเราจริงจังตั้งใจกันทุกทุกคน
อ้าว
ซุปเปอร์ไวกันชา ซุปเปอร์ไวกันชาเราจริงจังตั้งใจกันทุกทุกคน
อ่าจบไปแล้วปรบมือให้ตัวเองด้วยอ่านั่งลงได้ครับ วันนี้เด็กๆน่ารักมากเลยนะช่วงนี้เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนาะนักเรียนทุกคนก็ต้องมีการเว้นระยะห่างในการนั่งตอนนี้ทุกคนนั่งอ่าอย่างเรียบร้อยแล้วครับช่วงต่อไปช่วงต่อไปคุณครูมีคำถามจะให้นักเรียนลองดูสักหน่อยดีว่านักเรียนจะคิดยังไงกับคำถามนี้พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลองดูคำถามกันหน่อยใครตอบได้ครูมีรางวัลให้ด้วยนะวันนี้มีรางวัลให้ด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูครับ อ่านข้างบนครับนักเรียน อ่ะกระต่ายกับเต่าข้างล่างครับ
กระต่ายขาเดียว
เอ๊ะ นักเรียนลองมองสิครับว่ากระต่ายกับเต่ากับกระต่ายขาเดียวมันต่างกันยังไง เออ มันต่างยังไง
มีสัตว์สองตัวกับสัตว์ตัวเดียวค่ะ
มีสัตว์สองตัว จำนวนสัตว์
อันนี้มีสัตว์สองตัวส่วนอันนี้มีสัตว์
ตัวเดียว
ก็จริงและใครมีเหตุผลอื่นบ้างไหมครับ
ไหมครับความหมาย
ความหมายกระต่ายกับเต่ามันความหมายถึงอะไรลูก
เออหมายถึงการแข่งขัน
มันหมายถึงการแข่งขันมันเป็นอะไรนะอะไรทางทานนะอะไรทางทานนะ
นิทาน
อ๋อนิทานนะเรือนแก้วบอกว่าเป็นนิทานอ้าวแล้วกระต่ายขาเดียวมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นสำนวน
มันเป็นอะไรนะ
สำนวน
เป็นอะไรนะไม่ได้ยินเลย
สำนวน
อ่ามันเป็นสำนวนเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับ
นิทาน
กับ
สำนวน
สำนวนไทยอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับว่าสำนวนไทยเป็นยังไง
อ๋อทีวี
ก่อนที่เราจะไปรู้จักสำนวนนักเรียนจะต้องนี่ดูมีเพลงอะไรอีกแล้ว
เพลง
เพลง
อ่ะเพลงสำนวนไทยทำนองเพลงอะไรเอ่ย
เพลง
เพลง
เพลงฉ่อยคือเพลงอะไรนักเรียนรู้จักไหมลูก
เพลงพื้นบ้าน
เพลงที่นายโยงกับนนงร้องกันนะ
เพลงพื้นบ้านใช่ไหมครับอ่ะแล้วเคยเห็นไหมเพลงฉ่อย
ใช่ค่ะ
ในทีวีครับนั้นนั้นโนอะไรอย่างนายโยงนะน้ำพวงนะอะไร
คุณพระช่วยคุณพระช่วย
คุณพระช่วยใช่ไหมจำอวดนามาใช่ไหมนะนงนะโยงนะพวง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปร้องเพลงฉ่อยซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของภาคกลางแต่นอกจากเพลงฉ่อยแล้วยังมีเพลงอะไรอีกครับ
เพลงอีแซว
เพลง
อ่าเพลงอีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านประจำจังหวัดของ
สุพรรณ
สุพรรณบุรีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาร้องเพลงฉ่อยด้วยกันอ่ะก่อนที่นักเรียนจะร้องนักเรียนช่วยอ่านเนื้อเพลงดังๆให้ครูฟังให้ชื่นใจหนึ่งสองสาม
พูดถึงสำนวนชวนสนุก
สำนวนชวนสนุก
เป็นถ้อยคำผูกอย่างคมคาย การใช้ภาษางดงามนัก ทำให้รู้จักย่อความลงได้ มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ ดูแล้วไม่เรียบดังกล่าวไว้ กระต่ายหมายจันนั้นหนา
ไม่
ไม่ได้แปลว่าต้องการจันใหญ่ แต่เปรียบถึงชายที่รักหญิง
ไม่
หมายปองในสิ่งสูงเกินไป หรือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ตัวนั้นไม่ทำยังขวางไว้
อี
อีกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เป็นการกระทำไม่คุ้มได้ โบราณว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
อ่า แล้วร้องกันดีว่า
เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่
อ้าวร้องได้แล้วนี่ครับร้องได้แล้วเด็กๆห้องนี้เก่งจังเลยนะครับคุณครูต้องขออนุญาตเปิดแมสเลยเพราะว่าคุณครูร้องแล้วมันหายใจไม่ทันเนาะอ่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะให้คุณครูร้องให้ฟังหรือว่าจะจะร้องได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวร้องให้ฟังนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันเนาะเพลงนี้ขึ้นต้นว่าอะไรนะนักเรียน อ่าขึ้นแบบนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับขึ้นก็มีหลายแบบแต่วันนี้คุณครูขอเสนอแบบเอิงเงเงชาเอิงเอ้ยเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูทราบมาว่ามีนักเรียนของเราบางคนเนี่ยร้องได้แล้วด้วยแหละเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนร้องให้ฟังนะครับโต้ตอบกันดีไหมดีไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง เอิงเงชาเอิงเอยพูดถึงสำนวนชวนสนุกเป็นถ้อยคำผูกอย่างคมคายการใช้ภาษางดงามนักทำให้รู้จักย่อความลงได้มีความหมายเชิงเปรียบเทียบดูแล้วไม่เรียบดังกล่าวไว้กระต่ายหมายจันทร์นั่นนาไม่ได้แปลว่าต้องการจันใหญ่ แต่เปรียบถึงชายที่รักหญิงหมายปองในสิ่งสูงเกินไปหรือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำตัวยังไม่ทำยังขวางไว้ อีกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเป็นการกระทำไม่คุ้มได้โบราณว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้น้ำน้อยย่อมแพ้ ไฟ เอชา ชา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 หน่อยแม่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เออถ้าได้เดี๋ยวรอบนี้เราพร้อมๆกันเลยช่วยคุณครูด้วยนะอ่ะสามสี่ไปเออ ชาเออเอยพูดถึงสำนวนชวนสนุกเป็นถ้อยคำผูกอย่างคมคาย
การใช้ภาษางดงามนัก ทำให้รู้จักย่อความได้มีความหมายเชิงเปรียบเทียบดูแล้วไม่เรียบดังกล่าวไว้กระต่ายไม้จันทร์นั้นนาไม่ได้แปลว่าต้องการจันใหญ่แต่เปรียบถึงชายที่รักหญิงหมายปองในสิ่งสูงเกินไป หรือมือไม่พายเอาเท้าราตัวนั้นไม่ทำยังขวางไว้อีกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเป็นการกระทำไม่คุ้มได โบราณว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้ น้ำน้อยย่อมแพ้ ไฟ เอชา เอชา ชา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 น้อยแน่
อ่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับ อ่ะเยี่ยมมากเลยนะ แล้ว แล้วที่นักเรียนร้องเพลงฉ่อยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณครูว่าเอ๊ะแล้วนักเรียนรู้จักสำนวนไทยเพิ่มขึ้นหรือยังลูกรู้จักเพิ่มขึ้นไหมครับ
เออ
อ่าแล้วสำนวนไทยคืออะไรอ่ะคืออะไร
การ
คืออะไร
ให้ความหมายเชิงเปรียบเทียบ
อ่าอ่ะ
สอนค่ะเป็นการเปรียบเทียบเพื่อสอน
อ่าเด็กหญิงติตาบอกว่าเป็นการเปรียบเทียบเพื่อสอนอ่ะคนอื่นมีไหมครับคนอื่นมีไหมเอ่ย อ่า
ย่อความให้ให้กระชับลงค่ะ
เด็กชายจิรศักดิ์บอกว่าเป็นการย่อความให้มันจากยาวๆให้มันกระชับขึ้นอ่ะมีคนอื่นอีกไหมลูก อ่ะมีไหม อ่าถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่าสำนวนไทยคืออะไรแต่เอ๊ะคุณครูสังเกตว่าในนี้เหมือนจะมีสำนวนไทยแฝงอยู่นะ ใครเห็นแล้วบ้างเอ่ยยกมือขึ้นอ่ะปณิตายกมือก่อน
กระต่ายหมายจันทร์
กระต่ายไม้จันถูกต้องครับอ่ะ
มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
มือไม่พายเอาเท้าราน้ำเมื่อกี้เห็นเรือนแก้วยกมือ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมีอีกไหมครับ อะไรครับ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟหมดหรือยังเอ่ย
เรียนถูกต้องเรียนแก้ค่ะ
อาเรียนถูกต้องเรียนแก้อ่ะปรบมือให้นักเรียนทุกคนด้วยเยี่ยมมากนะครับอ่ะดีมากๆเลยที่นักเรียนตอบมาทุกสำนวนถูกต้องหมดเลยนะครับต่อไปเรารู้จักกับความหมายของสำนวนไทยอีกนิดหนึ่ง อ่าสำนวนคือ อ่ะอ่านพร้อมกันลูกหนึ่งสองสาม
ถ้อยคำที่กล่าวแบบไม่ตรงไปตรงมา ต้องแปลความหมายจึงจะเข้าใจ และอาจหมายรวมไปถึงสุภาษิตและคำพังเพยด้วย
อ่าถูกต้องครับนักเรียนสำนวนเนี่ยมันมีความหมายแบบไม่ตรงไปตรงมาเราอ่านเราฟังเนี่ยเราต้องแปลความจึงจะเข้าใจเนาะอาจหมายรวมที่นี้ก็คือหมายถึงสุภาษิตนะครับคำพังเพยสุภาษิตเนี่ยจะมุ่งสอนใจให้ข้อคิดส่วนคำพังเพยจะพูดเป็นกลางๆมีความหมายเปรียบเทียบเช่นทำนาบนหลังคนเป็นการเปรียบเทียบของคนนิสัยแบบไหนลูก
เอา
เอาเปรียบอ่าอย่างเงี้ยคือเป็นคำพังเพยแล้วถ้าเกิดสมมติบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือเป็นการสอนให้เราทำไมนะ
สุภาษิต
น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือสอนให้เราทำไมลูก
ระมัดระวัง
ระมัดระวังในการพูดในการทำใช่ไหมครับอย่าไปขัดขวางผู้มีมีอะไรลูกมีอะไรใหญ่ๆใหญ่ๆมีอำนาจเก่งมากนะครับอ่ะต่อไปเราจะไปร่วมสนุกกันอีกแล้วนักเรียนสังเกตไหมครับว่าวันนี้ทำไมนักเรียนนั่งเป็นกลุ่มๆรู้ไหมว่าต้องทำอะไรกันต่อ
เล่นเก
อ่าเล่นเกมวันนี้คุณครูมีเกมให้นักเรียนเล่นแต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องฟังกติกาให้เข้าใจก่อน อ่ะกติกากติกาข้อที่หนึ่ง นักเรียนแต่ละกลุ่มต้องตั้งชื่อกลุ่มเป็นของตัวเองโดยตั้งชื่อกลุ่มให้มีความสร้างสรรค์ตามใจนักเรียนนักเรียนหันหน้าไปคุยกันได้เลยครับตอนนี้คุยกันได้ว่าจะตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไร อ่ะ กลุ่มแรกนะครับชื่อกลุ่มไก่ฟ้าเป็นชื่อกลุ่มภาษาไทยๆนะครับกลุ่มที่สองชื่อกลุ่มหงเหินก็ชื่อแบบ ไทยๆแต่มีภาษาต่างประเทศปะปนมานิดหนึ่งคือภาษาบาลีสันสกฤตนะครับต่อไปมังกรชื่อดูก็ไม่ค่อยไทยเท่าไหร่นะก็เป็นภาษาต่างประเทศเช่นเดียวกันก็ไม่เป็นไรคุณครูให้อิสระทางความคิดอ่ะกติกาข้อที่สองนะครับคุณครูจะมีภาพปริศนาให้นักเรียนดูอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพปริศนาครับ อ่ะให้ดูก่อนหนึ่งนาที ให้นักเรียนทุกกลุ่มดูนะครับทุกคนต้องดูนะ อ่า ดูแล้วคิดคิดว่าคุณครูจะให้ทำอะไรกับภาพนี้ อ่ะกติกาคือนักเรียนต้อง ส่งตัวแทนทีละแถว ออกมาหนึ่งคนมีเวลาสิบวินาทีเท่านั้น สิบวินาทีเท่านั้นเขียนชื่อสำนวนที่ปรากฏในภาพแค่คนละหนึ่งสำนวนเท่านั้นหากเขียนผิด ครูหักคะแนนเหลือครึ่งเดียวถ้าเขียนถูกหนึ่งสำนวนคนละหนึ่งสำนวนนะครับให้ห้าคะแนนถ้าเขียนสะกดผิดเหลือ สองจุดห้า ถ้าเขียนแล้วไม่มีปรากฏบนนี้ ไม่ให้คะแนนเข้าใจไหมครับ มีเวลาให้คนละสิบวินาทีพร้อมนะครับเริ่มจากคนที่หนึ่งแล้วไปสองคนที่สามและคนที่สี่นะครับแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า อ่ะข้อแม้ข้อแม้อ่ะข้อแม้คือถ้านักเรียนคนที่หนึ่งเขียนสมมุติเขียนว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปแล้วแล้วบางคนปรากฏว่าคนที่สี่กลุ่มนี้ไปเขียนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอีกใครได้คะแนนครับ กลุ่มหนึ่งได้คะแนนเพราะเขาเขียนก่อนคุณครูจะลำดับหมายเลขมาให้แล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนห้ามซ้ำกับเพื่อนด้านข้างและเราต้องเป็นผู้ที่คิดก่อนเท่านั้นจึงจะได้คะแนนตกลงนะครับพร้อมยังครับ
โอเคค่ะ
มีใครไม่เข้าใจไหมครับ อ่าถ้าเข้าใจแล้วคนที่หนึ่งยืนยืนนะครับมีเวลาสิบวินาทีนะครับเขียนตามช่องของตัวเองถ้าพร้อมแล้วจับเวลาหนึ่ง สองห้ามซ้ำนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะคนที่สองยืนยืนอย่าเพิ่งนะครับยืนไว้ก่อนทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเช็คความถูกต้องครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คความถูกต้อง เดี๋ยวเราเช็คจากกลุ่มไหนก่อนดีเราเช็คจากกลุ่มไหนก่อนอ่ะกลุ่มไก่ฟ้าก่อนเลยกลุ่มไก่ฟ้าบอกว่าหมายเลขหนึ่งไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ตรงไหนมีภาพตรงไหนช่วยชี้หน่อย ตรงตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้
ใช่
ใช่แล้ว
อ่ะอันนี้ถูกต้องนะครับถูกต้องห้าคะแนน หมาหยอกไก่อยู่ไหนครับ หมาหยอกไก่
ถัดลงมาทางขวามือค่ะ
อ่านี่ใช่ไหมครับหมาหยอกไก่อ่าถูกต้องรับไปห้าคะแนน
หมาหยอกไก่ ไม่ได้หยอกนะฆ่าไปแล้ว
ต่อ <laughs> ต่อไป
บีบ บีบคอแล้วนะ
ขี่ช้างจับตั๊กแตนอยู่ไหนครับ
นู่นขวามือสุดค่ะ
อยู่นู่นเลยใช่ไหมนู่นเลยอ่ะนะครับห้าคะแนนชี้โพรงให้อะไรเนี่ยให้อะไรครับ
ให้กระรอก
ให้กระรอกอยู่ตรงไหนครับ
นู่น
อยู่นู่นอ่ะ
ใกล้ๆเสือค่ะ
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมอ่ะห้าคะแนนต่อไปปลาใหญ่กินปลาเล็กอยู่ไหน
ใช่ค่ะ นั่นค่ะ ฉลาม
อ่าฉลามห้าคะแนนกลุ่มนี้มาแรงมากเลย
ฉลามมันมาอยู่ในบึงด้วยค่ะ
ต่อไปครับหนีเสือปะจระเข้อยู่ไหน
นู่นน่ะค่ะ
อ่าอยู่นู่นอ่ะห้าคะแนน
ชายน้ำ
ต่อไปน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
นี่ค่ะนี่
อ่ะอันนี้นะครับห้าคะแนน ต่อไปสุดท้ายนกน้อยทำรังแต่พอตัว
นู่น
นู่นบนยอดไม้ใช่ไหมอ่าแต่กลุ่มนี้สังเกตดีมากเยี่ยมมากนะครับรับไปห้าคะแนนรวมแล้วกลุ่มนี้ได้กี่คะแนนครับ
สี่สิบ
สี่สิบแต่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มนี้ไปซ้ำกับหมายเลขอื่นหรือเปล่าให้สี่สิบไว้ก่อนนะครับ อ่ะสี่สิบคะแนน ต่อไป
ทุกคนยังไม่เขียน
จระเข้อะไรนะ มังกร
<laughs> ต่อไปกลุ่มหงเหินนะครับจับปลาสองมืออยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้อ่ะห้าคะแนนต่อไปครับน้ำขึ้นให้รีบตัก
ข้างบนตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้อ่ะห้าคะแนน ต่อไปครับมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
ข้างๆกันค่ะ
ข้างๆกันห้าคะแนน ต่อไปครับเข็นครกขึ้นภูเขา
ข้างบน
ข้างบนนู้นเลยอ่ะอีกห้าคะแนน สอนจระเข้ ว่ายน้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย
ค่ะ
อ่ะนี่ใช่ไหมครับอ่ะห้าคะแนนต่อไป
ขวามือ
กวนน้ำให้ขุ่นอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ซ้ายมือข้างล่าง
อยู่ซ้ายมือลูกใหญ่ๆนี่ใช่ไหมอ่ะห้าคะแนน อ่ะเดี๋ยววันนี้ใครตอบสำนวนใดนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะลูกนะแล้วจดสำนวนของกลุ่มตนเองไปค้นคว้าหาความหมายเป็นการบ้านแล้วมานำเสนอในชั่วโมงถัดไปนะครับส่วนวันนี้ก่อนที่เราจะจบภาคเรียนไปคุณครูอยากให้นักเรียนร่วมกันร้องเพลงสำนวนไทยอีกสักหนึ่งรอบเป็นการสรุปบทเรียนได้ไหมครับอ่าได้แล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปที่เพลงหน่อย อ่ะหนึ่งสองสามเออ ชา พูดถึงสำนวนชวนสนุกเป็นถ้อยคำ
พูดอย่างคมคายการใช้ภาษางดงามนัก ทำให้รู้จัก
ฟังได้ มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ ดูแล้วไม่เรียบดังกล่าวไว้ กระต่ายหมายจันทร์นั้นนา
ไม่ได้แปลว่า
ต้องการกันใหญ่ แต่เปรียบถึงชายที่รักหญิง หมายปองในสิ่งสูงเกินไป หรือมือไม่พายเอาเท้ากาน้ำตัวนั้นไม่ทำยังขวางไว้ อีกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเป็นการกระทำไม่คุ้มได้ โบราณว่าเรียน เรียนแก้ น้ำน้อยยอมแพ้ ไฟ เอชา เอชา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 หน่อยแน่
เรียบร้อยแล้ววันนี้สำนวนไทย เป็นไงกันบ้างครับ เข้าใจกันไหมเอ่ย เด็กๆเข้าใจไหมอ่ะแล้วสำนวนไทยคืออะไรนะเมื่อสักครู่ที่เราเรียนกันไปสำนวนไทยคืออะไรนะ คำเปรียบเทียบ มีความหมายเป็นไงครับ ตรงไปตรงมาไหม ไม่ตรงไปตรงมาต้องแปล ต้องแปลความหมายจึงจะเข้าใจได้ อย่าลืมไปค้นคว้านะครับสำนวนที่เราเขียนไว้บนกระดานนะครับ นักเรียนจดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นพบกันในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีครับ
นักเรียนค่ะ
อ่า เรียบร้อยแล้วเชิญไปเรียนชั่วโมงต่อไปได้นะครับ